ให้ทายว่าแม่สาวที่ฉันกำลังเล่นอยู่เนี่ยเป็นตัวอะไรใน อาร์ โอ วี ใบ้ให้ว่าอยู่ในตำแหน่ง mage บวกกับ sup และก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเป็นลูกชังช่องฉัน <laughs> ฉันแกล้งนางไว้เยอะมากแม่ ถ้าใครติดตามมาคือจะรู้เลยว่าฉันแกล้งนางเยอะมาก แกล้งในชนิดที่ว่าถ้านางมีตัวตนจริงๆอะคือนางบุกมาบีบคอฉันแล้วอะหลายคนน่าจะรู้แล้วแหละ ใช่ เธอคนนี้เป็นต้นแบบของเซฟิล่า แล้วตัวที่อยู่ข้างๆฉันก็คือไอที่มีเหรียญขึ้นอยู่บนหัวคืออเลสเตอร์นะ อเลสเตอร์โรมมิ่งฮอตฮิตในนี้เหมือนกันนะเนี่ย ปิ้ว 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 เอออ้า อ้า โอ้ my god หลายคนคงจะสงสัยว่าไอ้ปุ่มที่กดเมื่อกี้คืออะไร คือมันเปลี่ยนโหมดได้นะ ถ้าสีฟ้าคือมันจะไม่ฮิวแต่จะเป็นสายเวทที่แรงขึ้น ส่วนถ้าเป็นสีเขียวมันจะเวทเบากว่า แต่ว่ามันจะ heal get ปะ คือเซฟิล่าเราไม่มีอย่างนี้นะ คือมันจะฮิวไม่ว่ายังไงมันก็จะฮิวแหละ ไม่มีแยกสาย ซึ่งมันจะทำให้แบบว่าเวทไม่สุดและฮิวก็ไม่สุด แต่นี่คือฮิวมันจะแรงแล้วก็เวทมันก็จะแรงตามสี แล้วก็ไอ้กาวดักหนูของอเลสเตอร์แม่งเป็นแผ่นอย่างนี้เลยอ้า ปิ้ว ปิ้ว เออ แรงจังวะ แกบ้านเขาแรงจัง หรือตูบาง น่าจะตูบางแหละ แต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโหมดสีฟ้าแต่ ulti มันก็จะฮิวแหละ แต่แค่ท่าหนึ่งกับท่าสองมันจะไม่ฮิวนะ โอ้อเลสเตอร์กูโดนไปแล้ว อเลสเตอร์ ไหวอยู่มั้ง อเลสเตอร์จับ ยังไม่มี skill เอ้ย ได้ไหม ได้ไหม ปิ้ว เลิศ โอ้ยแกงไม่มาดึงอ้าโอ้โอ้ไม่กด ulti หลบ วิเลิศ แต่เดี๋ยวอ้ากูโดนระเบิดแก๊กพันหนึ่ง ไม่เหมือนแก๊กบ้านเราเลยแฮะ อเลสเตอร์จับระยะตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่เออ แต่อเลสเตอร์ตูก็ตุย โอ้โหแล้วตีลาวิวไม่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 ตันนานชิบหายนั่นตัวอะไรวะนั่น เออแม่งดึงมาแล้วอ้าอติลบวิอ้า โอ้ใช่ไหมน่าเปลี่ยนสายแฮะ ให้ตายสิ โอ้เออแกกบ้านเขาโคตรแรง ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะฮะ นี่แน่เลิศอ้าโดนหนึ่งลบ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 ช่วยด้วย เลิศอะไรยอน เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ยอน มันคือลาวิล อะไรลาวิล อะไรลาวิล ปิ้ว triple kill ไปสิจ้า รู้สึกว่าสายเขียวโอเคกว่านะ เออ กูไปแล้วอ้าไม่ได้แดก เธอจะไปไหนอะไรยะ มานี่ ได้เวลาปุ้ง ไม่รู้ว่าอนาคตเซฟิล่านี่จะปรับแบบนี้ไหมนะ แต่ก็น่าสนใจดี มันจะได้ไปสุดสักทางหนึ่ง คือไทยปกติว่าไงดีล่ะ มันฮิวก็ฮิวไม่แรง เวทมันก็กระป๋องหนึ่งอะนะ อะไรเนี่ย ปิ้ว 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 มันจะทำอะไรแวนกูฮะ โดนพ่อจับไปซีจ้าซิล ใช่ไหม ตัวผู้หญิงคนนี้เหมือนจะเป็นซิล ซิลบ้านเขามีขา ดีจาราวิว ปิ๋ว ปิ้ว ฮู้ฮู้ มันรอดึงฉันอย่างเดียวเลยอะไรนาตาย่า เดินเป็นเพื่อนกันเลยฮะ มานี่ได้เวลาตุยเย่ของเธอ เฮ้ยนิดนึงนิดนึงนิดนึงได้ไหม ป้อง ไอตัวแปลงร่างนี่ก็น่าสนใจนะเนี่ย มารุมมาตุ้มอะไรนั้นว่าแล้ว last shot ใครวะเนี่ยบุ้มโอ้โอซิลซิลมาซิลมาอเลเตอร์มีจับไหมอเลเตอร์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 แอะ อืมอ้าวจ้าเอ๋ ลาวิวมีตกใจบ้างแหละ โอ้แก๊กแก๊กฮิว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 นั่นแหละ อะไรนะยะโอ้ หน้าแตกไหมล่ะโดนทุบในป้อมเลย หวัดดีจานาตายาขอโทษทีนะฉันเล็งเห็นเธอคนแรกเลย บึ้ม ซิวไล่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  นี่แน่ เปลี่ยนไปสายเขียวแล้วก็กด ulti บึ้ม อืมฮึ นี่แน่ปิ้ว สายเขียวก็โอเคอยู่นะ เข้ามาทำอะไรจ้าพวกเธอหืมลาวิวจะไปไหนลาวิวโดนพ่อจับ <laughs> พ่อทุกสถาบันจริงๆ แกกำลังตีแวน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 มาแล้วมาแล้วฮิว โคตรเยอะเลย อะไรจ้านาตาย่าหืม <laughs> ซิลโดนพ่อจับดิ้นไม่ออกไหมล่ะลองสายเขียวฮิวเพื่อสิฮิวบุม เออว่ะอยากให้เซฟิล่าปรับเป็นแบบนี้นะ มันจะน่าสนใจมากๆเลยแหละเผลอๆอาจจะเข้า meta ด้วยก็ได้นะ ว้า ยอมรับเลยว่าถ้าเปิดตัวของนางนั้นสวยเลิศเออเห็นว่าเซิร์ฟนี่จะมี skin ตรุษจีนนางเข้าด้วยปีเสือได้ข่าวว่าสวยเลิศ หมายถึงเซฟิล่าในจีนนะไม่ใช่เซฟิล่าไทยเรา อยากให้เล่นตัวไหนก็บอกกันได้นะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย